เอาละครับ EP นี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ กินของอร่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็มาหาของหวานกินนะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับ มุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะครับ ชื่อร้านว่าหอมรันจวน นี่ร้านนี้เป็นร้านที่สะดุดตามากๆเลย บรรยากาศข้างในร้านนี่เรียกได้ว่า หามุมถ่ายรูปได้เยอะมาก มีมุมถ่ายรูปมากนี่คือโซนด้านนอกนะครับ ส่วนนี่โซนด้านในครับ มีขนมไทยที่เรียกได้ว่า หากินยากมากๆนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะจัดขนมไทยมากิน กิน กิน แล้วก็กิน กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย แต่ดูซิว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่า แล้วก็มีน้ำหวานๆน้ำชงให้เรากินด้วย นี่มาเสิร์ฟแล้ว ดูการเสิร์ฟของเขาซะก่อนครับ ไม่ธรรมดาเอามากๆเลย คุณเอ้ยน่ากินมากๆ นี่ขนมชั้นเมื่อกี้ขนมชั้น ขนมชั้นที่ไม่ใช่ขนมเธอนะจ๊ะ ดูสิเนี่ย จัดใส่พานซะสวยงาม นะ อันนี้อะไร ช่อม่วงน่ารักอ่ะตะมุตะมิน่ากินเชียร์เอาละลองขนมชิ้นแรก ขนมใส่ไส้ครับ เป็นไงอร่อย ต่อไปทองชมพู ทองเอก กินของที่เป็นมงคลมงคลครับ ขนมต้มครับ ไส้นี่ถือว่าเลิศมากนะครับ ในนี้ขนมที่ผมชอบมาก ขนมตาลครับ หาทานได้ยากมากๆเลย อร่อย นี่ช่อม่วง น่ารักเชียร์ รสชาติหวานไม่มากครับ เป็นขนมหวานที่หวานไม่มากครับ และตบท้ายด้วยสิ่งนี้ครับ ล้างคอด้วยชาเย็น ซึ่งรสชาติหวานไม่มากครับ ต้องไปโดน นี่แหละครับ ร้านหอมรันจวน อยากจะแนะนำครับให้มา ทานที่นี่ รสชาติดีเนี่ย เพื่อนสาวยังซื้อไปฝากเพื่อนๆเลย รสชาติดีหวานไม่มาก เหมาะสำหรับคนที่ ทานหวานได้ไม่มากนะครับทานหวานน้อย เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าไม่ได้แย่กับสุขภาพ นี่ร้านหอมรันจวนครับ ขอแนะนำให้ต้องไปโดน